ต่อกันที่เรื่องเกี่ยวข้องกับโทรศัพท์โทรศัพท์ระบบ สามG นะครับที่คนไทยยังไม่ได้ใช้สักที
ค่ะ รอ รอมานานแล้วนะคะ
ครับกระทรวง ICT นั้นยืนยันนะครับว่าการทบทวนสัญญาสัมปทานโทรคมนาคมจะไม่ส่งผลกระทบกับการเปิดประมูลโทรศัพท์เคลื่อนที่ระบบ สามG ครับ
โดยเมื่อวานนี้ค่ะทางคุณจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือว่า ICT ก็แถลงผลงาน สามสิบ วันพร้อมกับระบุค่ะว่าการแก้ปัญหาเรื่องสัญญาสัมปทานโทรคมนาคมตามที่นายกรัฐมนตรีสั่งการมาจะมีการหารือกับกระทรวงการคลังซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทกสทโทรคมนาคมและก็บริษัท ที โอ ที เนื่องจากว่าขณะนี้เนี่ยเสียเปรียบคู่สัญญาอยู่นะคะโดยจะคุยในรายละเอียดเรื่องของการแปลสัญญาสัมปทานโทรคมนาคมก่อนเปิดประมูลสัมปทานโทรศัพท์เคลื่อนที่ระบบ สามG แต่ยืนยันค่ะว่าจะไม่ส่งผลกระทบให้การประมูลระบบ สามG ในเดือนกันยายนต้องล่าช้าออกไปค่ะ
ขณะที่พันเอกนทีสุกลรัตน์กรรมการกตช.เรียกประชุมผู้ให้บริการโทรศัพท์ทุกรายได้แก่ ที โอ ที Cat Telecom เอ ไอ เอส ดี แท็ก และ True Move ย้ำว่าผู้ให้บริการ ห้า รายที่อยู่ในระบบ สองG ขณะนี้จะต้องไม่ใช้คลื่นความถี่ให้เกิดความได้เปรียบในการบริการ สามG ที่กำลังจะเปิดประมูลผู้ให้บริการมือถือ สองG ยังต้องทำแผนส่งคืนอำนาจบริหารจัดการคลื่นความถี่ แปดร้อย เก้าร้อย และ หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ให้กับคู่สัญญาคือ ที โอ ที และ Cat Telecom กรณีผู้ชนะประมูล สามG แต่การคืนอำนาจบริหารจัดการจะไม่กระทบกับการใช้คลื่นความถี่เดิมนะครับโดยสามารถให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่จนหมดสัญญาสัมปทานของแต่ละรายครับ
แต่ว่าการส่งคืนนั้นเนี่ยเป็นการส่งคืนเรียกว่าสิทธิในการบริหารคลื่นความถี่แต่ว่าการใช้งานตามสัญญาสัมปทาน เป็นไปเช่นเดิมทุกประการนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่กตช.กำหนดในวันนี้ก็เพื่อที่จะแยกโครงข่าย สองG เดิมออกจากโครงข่าย สามG ใหม่